โยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k k Diy ด้วยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะลองมาโกงไพ่ตองดูนะครับผมก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะครับผมปกติผมก็จะทำแค่ว่าโกงปอกเร่งนะครับท่านผู้ชมนะโอเคไหมจะเล่นกี่ขาก็ได้นะครับแล้วทีเนี้ยไอ้โกงการโกงตองไพ่อย่างเช่น ตองคิงตองเอทนะครับผมตองแหม่มอะไรเงี้ยผมยังไม่เคยลองนะครับวันนี้ก็เลยจะลองดูนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่าจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ
โอเคนะครับผมจะมาสาธิตวิธีการโกงไพ่ตองนะครับผมอันดับแรกนะครับให้ตัดไพ่ไปก่อนนะครับครึ่งหนึ่งประมาณนี้นะครับผมทีนี้เนี่ย กองนี้เราจะไม่ใช้นะผมจะใช้แค่กองนี้นะครับสับไพ่นะครับผมแบบนี้ โอเคให้ดูไพ่ก่อนนะครับผมว่าไพ่เนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะครับเป็นไพ่ที่คละกันนะครับผมรวบเข้าหากันแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะ จากนั้นเนี่ยผมจะทำการตัดไพ่แบบนี้ครับ แล้วก็ตัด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 แบบนี้ผมจะแจกไพ่นะครับแบบนี้นะครับเป็นสามกองนะครับลองดูกัน โอเค กองนี้เราจะไม่ใช้แล้วนะครับเก็บไปเลย ทีนี้เนี่ยตัดไพ่แบบนี้ ไม่ใช้แล้ววางไว้นี่ครับผมมาดูคนแรกนะครับผมว่าได้อะไร คนแรกนะครับจะได้แบบนี้นะครับคนที่สองนะครับผมแบบนี้นะครับส่วนของผมนะครับก็จะได้เป็น ตองเอทนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ
โอเคนะครับท่านผู้ชมมันก็สามารถเล่นได้นะครับสามารถโกงได้นั่นเองนะครับตองนะครับผมผมก็เป็นครั้งแรกเนาะผมก็มีทักษะจากไอ้เล่นโป๊กเกอร์นะครับผมก็คือโกงโป๊กเกอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เอามาปรับใช้นั่นเองนะครับท่านผู้ชม สรุปมันก็คือมันสามารถนำมาปรับใช้ได้แล้วก็สามารถโกงได้นั่นเองนะผมจะบอกว่าการที่ผมเออเป็นนักมายากลใช่ไหมแล้วผมฝึกเทคนิคนี้ด้วยเพื่อแสดงให้คุณเห็นว่า ไอ้พวกกลโกงเนี่ยพวกเซียนพนันนะครับผมมันทำได้นะครับมันสามารถโกงได้นะครับผม การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะครับท่านผู้ชมถ้าคุณกำลังเล่นการพนันอยู่ผมบอกเลยว่าตอนนี้เลิกซะเถอะครับเพราะว่ามันมีวิธีการโกงหลายๆอย่างมากๆเลยนะครับคุณ เดินทางเส้นทางเนี้ยเดินทางสายการพนันอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่าไม่มีวันเจริญครับถึงมันจะรุ่งมันอาจจะได้เงินง่ายก็จริงแต่เงินที่ได้มาผมบอกเลยนะมันเป็นเงินที่ร้อนมากๆได้มาง่ายก็จ่ายไปง่ายนะครับอย่างเช่นเราได้มาประมาณล้านหนึ่งอย่างเงี้ยด้วยความที่โลภใช่ไหมได้ล้านหนึ่งอยากได้อะไรก็ซื้อไปเลยล้านหนึ่งผมจะบอกว่าไอ้เงินที่คุณได้มาเนี่ยมันเป็นเงินร้อนนะครับผมเงินต้องคำสาปนั่นเองนะครับถ้าคุณได้มาในจำนวนมากมันก็จะไปได้มาล้านก็หมดล้านได้มาสิบล้านก็หมดสิบล้านครับเชื่อผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการพนันน่ะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมโอเคเปล่า คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมนะก็แน่นอนนะครับผมจะพยายามหาคลิปเดินเที่ยวตลาดหน่อยนะผม มี plan ว่าจะไปสนามหลวงสองนะครับท่านผู้ชมก็คือเนี่ยใกล้ๆนี้แหละ ใกล้ๆที่ผมอยู่นะครับผมก็คือว่า ประมาณวันที่สิบห้าเนี่ยเอ่อแม่ผมจะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมคือตอนนี้แม่ผมย้ายไปทำงานที่อื่นไงแล้วทีนี้สิบห้าแกบอกว่าแกจะมา มันจะตรงกับวันเสาร์พอดีและ วันเสาร์ผมไม่ได้หยุดไงมันเป็น วันเสาร์แกมาวันเสาร์ใช่ไหมแล้ววันอาทิตย์นะจะเป็นวันหยุดผมผมจะขอให้แม่หยุดต่อวันหนึ่งเพื่อที่ให้พาผมไปเที่ยวหน่อยผมอยากมี feel ที่แบบว่าได้เดินเที่ยวกับครอบครัวอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือไม่ได้เดินเที่ยวกับครอบครัวนานมากๆแล้วนะครับท่านผู้ชมนะก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแน่นอนนะครับการโกงนะครับผมการพนันการโกงมันสามารถทำได้นะครับผมนักพนันนักมายากลก็เป็นคนคนเดียวกันนั่นแหละนะครับท่านผู้ชม เทคนิคทักษะวิธีการเดียวกันเลยนะครับเรียนมาจากสายเดียวกันแต่ว่าแค่เอาวิชานั้นน่ะ ไปปรับใช้ในทางที่ไม่ดีนั่นเองนะครับท่านผู้ชมผมฝึกมายากลนะครับผมเป็นนักมายากลใช่ไหมผมฝึกเทคนิคนี้เพื่อสาธิตให้คุณดูว่ามันสามารถโกงได้นะครับผมผมไม่ได้เอาไปเล่นกับใครนะครับแล้วผมก็จะไม่สอนด้วยนะครับในกรณีใดๆก็ตามนะครับท่านผู้ชมผมจะไม่สอนนะโอเคเปล่า ก็คือว่ามันมันไม่ค่อยดีนะครับถ้าเป็นมายากลธรรมดาพื้นฐานอะไรผมสามารถสอนคุณได้นะครับผมผมยินดีนะครับผมโอเคเปล่าสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ